ข่าวด่วนครับทุกคน ล่าสุดนะครับเพจอิกกี้นะครับหรือผลประกาศรางวัลนะครับอิกกี้อวอร์ด2024 ก็ได้มีการประกาศผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยทางเพจอิกกี้นะครับได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่าอิกกี้อวอร์ด2024 นะครับสาขาหมอลำสาวนะครับ The Winner อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเย้นะครับผลการจัดอันดับครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนเพจปลิวเนี่ยเราขอคืนคะแนนรอบแรกแล้วกันเนาะตัดจบนะครับ แล้วก็ยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย ชนะคะแนนไปแบบขาดลอยทั้ง 2 รอบโหวตนะครับ เอาจริงๆ จากยอดฟอลเนี่ยไม่ได้มากมาย แต่พลังแฟนคลับแม่ยก พ่อยกนี่คือแบบเหนียวแน่นสุดๆนะครับ ด้วยบุคลิกที่มีเสน่ห์ด้วยความเป็นกันเอง น่ารักเสียงดีกตัญญูนะครับ จึงทำให้คนมากมายเนี่ยหลงรักเธอนั่นเองนะครับ top 2นะครับจะเป็นคุณแอนอรดีนะครับหมอลำสาวหน้าสวยเสียงทรงเสน่ห์แถมแฟนยังหล่อเท่อีกด้วยยินดีด้วยนะครับ และคนที่ 3 ครับก็คือน้องอาอายเสียงวิหกนะครับต้องบอกว่าน้องอาอายเนี่ยได้คะแนนมา top 3นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับซึ่งเพจอีกี้ก็บอกว่ายินดีด้วยนะกับเจ้าตัวเล็กนะครับคนที่ 4 ครับนั่นก็คือเป็นคุณลำไยไหทองคำนั่นเองครับหมอลำสาวกระแสที่แบบว่าไม่มีวันตกเลยทีเดียวนะครับแถมดังไกลถึงต่างประเทศ top 5นะครับคนที่ 5 นั่นก็คือคุณใหม่พัชรี หมอลำสาวน้ำเสียงทรงพลังนะครับกับท่าเต้นแรงๆ entertain ได้ดีนะครับปลอเราต้องขออภัยในความผิดพลาดด้วยนะคะ สิ้นปีจะจัดแบบมีรางวัลนะครับ หาสปอนเซอร์แป๊บนะครับ นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ คว้าอันดับหนึ่งไปเย่โดยยอดกดไลค์นะที่ต้องบอกว่าโอ้โห ยอดกดไลค์คือมาแรงสุดๆสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ทุกคนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยกันแล้วกันนะครับ ที่ต้องบอกว่าปังจริงในพศนี้นะครับ ซึ่งเพจแม็กกี้เนี่ยก็ยินดีกับน้องเนาะและยังชื่นชมน้องด้วยนะครับ ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่มีความกตัญญูมากๆนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่มีความเก่งนะครับ แม้ follow น้องไม่ค่อยเยอะนะครับแม็กกี้บอกแบบนี้แต่แฟนคลับเนี่ยโอ้โหเหนียวแน่นหนักมากนะครับ ทุกคนเนาะดีใจด้วยนะครับ ดีใจกับน้องด้วย ตอนนี้เพจอิกกี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับ บอกว่าอิกกี้ของแท้แอปแอแอปแอแอปแอนะครับนะซึ่งนะครับอิกกี้เนี่ยก็ได้จัดอันดับเนาะคือตัดจบตัดจบกันเลยทีเดียวนะครับนะโหปังมากๆนะครับ ทุกคนเนาะก็ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยจริงๆนะซึ่งผลคะแนนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ ติดตามมาตั้งแต่เพจเนี่ยยังไม่ปลิวนะครับ ทุกคนแล้วเราก็โอ้โหทำข่าวกันนะครับ เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวเพื่อที่จะให้คนเนี่ยไปกดไลค์นะครับ ทุกคนแล้วก็ยินดีด้วยจริง ๆ นะครับ ทุกคนเนาะกับทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ อันดับ 1 อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนะแล้วก็อันดับ 2 เนี่ยคุณแอนอรดีนะครับอันดับ 3 อ๊ะอาย อันดับ 4 น้องลำไย อันดับ 5 ใหม่พัชรีอ๋ออุ้มอิ้มลืมลำไยไปได้ยังไง ข้ามเหรอนะครับอุ้มอิ้มข้ามไปลำไยเนาะเออนะครับเนาะ ยินดีด้วยนะครับ ซึ่งตอนแรกว่าบอกว่าจะประกาศผลในวันที่ 13อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับกับเพจแม็กกี้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์เนาะกดไลค์กดแชร์ต่อไปเขาก็เริ่มจะโหวตหมอลำชายแล้วนะครับ รอเพจเนี่ย ต้องบอกว่าเพจปิดกั้นถูกปิดกั้นนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเป็นโหวตหมอลำชายต่อนะทุกคนถ้าอยากให้แม็กกี้เสนอชื่อใครเนาะก็ไปคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยตอนนี้เขาได้มีการโพสต์นะครับ เขาได้มีการโพสต์แล้วนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเมื่อสักครู่นี้นะครับ ใครที่อยากจะโหวตหมอลำชายคนไหน ก็สามารถนะครับเข้าไปโหวตกันได้เลยนะครับ สุดยอดสุดปังมากๆนะครับ นะฮะ คือต้องบอกว่าเพจเนี่ยถูกปิดกั้นเป็นเวลา 2 วันเอาอย่างนี้ดีกว่า ถูกปิดกั้นเป็นเวลา 2 วันสำหรับแม็กกี้นะ ก็คือถูกกีดกันถูกจำกัดไม่ให้ใช้นะครับ ก็เลยประกาศผลเอาวันนี้เลยนะครับ ทุกคนปังๆนะครับปังๆสุดๆเนาะ นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะยินดีกับน้องนะครับ ตอนนี้คนแบบว่าโอ้โหไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆ ยินดีด้วยนะครับ รางวัลนี้ไม่ได้มาง่าย ๆ จงรักษามาตรฐานนี้ไว้นะครับ อยู่เคียงข้างหมอลำตราบนานเท่านั้น ติดตามทุกคนนะครับ เหมาะสมแล้วก็สมควรที่จะได้รับมากๆ เห็นไหมครับ นี่คือแฟนคลับของแม็กกี้นะครับที่ได้มีการมาแสดงความคิดเห็นนะครับ ทุกคนนี่ยืนหนึ่งลูกสาวพ่อโจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ทุกคนต้องบอกว่า คือไม่ว่าเนาะน้องเนี่ยจะ เขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ในแพลตฟอร์มไหน หรือจะได้รับรางวัลไหนก็แล้วแต่นะครับ แฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยให้ความสนใจหมด นะครับ ให้ความสนใจหมดนะครับ ทุกคนแล้วก็ นะครับ ต้องบอกว่า นะครับ อุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องถือว่าเป็นคนที่ แฟนคลับเชียร์นะครับเชียร์แล้วก็สนับสนุนน้องนะครับ อย่างคมชัดลึกอวอร์ดหรือแม้กระทั่งนะครับลูกทุ่ง นะครับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับทุกคนที่ได้รับมา 2 ปีซ้อนเนี่ยแฟนคลับก็คือบางคนเนี่ย ใช้โทรศัพท์ 2-3 เครื่องนะครับในการโหวตนะครับเอาแบบนี้ดีกว่าพ่อพ่อแม่แม่คือรักน้องขนาดนั้นนะครับ บางคนก็คือแบบ SMS นี่คือแบบทุ่มโหวตกันแบบสุดๆนะทุกคนแล้วก็ด้วยฐานแฟนคลับของน้องที่เยอะ มากๆนะครับทุกคนเยอะมากๆ จนทำให้ในแต่ละครั้งนะครับของน้องเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรในแต่ละครั้งของน้องเนี่ย ทำให้ชนะขาดลอย ขาดรอยเลยก็ว่าได้นะทุกคนด้วยกระแสความแรงด้วย story ของน้องนะครับด้วยความกตัญญูด้วยความเป็นเด็กที่น่ารักนะครับแล้วก็วางตัวดีแบบเสมอต้นเสมอปลายนะครับก็เลยทำให้นะครับน้องเนี่ย ได้รางวัลนี้ไปครองนะครับนะ แล้วก็อีกหลากหลายรางวัลมากๆเนาะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันแล้วก็ยินดีด้วยกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งครั้งนะครับปังสุดๆคือที่เหตุผลที่แม็กกี้ประกาศเนาะก็น่าจะเป็นเพราะ นะครับก็น่าจะเป็นเพราะว่านะครับ คือเพจโดนปิดกั้นเดี๋ยวเผื่อโดนปิดกั้นอีกจะไม่ได้ประกาศนะคิดว่าอย่างนั้น นะครับคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคนยินดีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกคนนะครับที่ โหวตให้กับน้องกดไลค์ให้กับน้องนะครับคือขาดรอยมากๆคือบางคนบอกว่าคะแนนเนี่ยจะเอามารวมกันไหมนะครับซึ่งแม็กกี้มาตอบเองเลยว่าไม่ต้องรวมก็ได้นะครับไม่ต้องรวมก็ได้เพราะว่าหนึ่งเลยทำให้แบบว่า เห็นแล้วรอบนึงว่าขาดรอยขนาดไหนนะครับ เนาะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ ดีใจด้วยนะครับ